โอ้โหสกปรกโคตรๆเลยทุกคน เดี๋ยวกลับไปนี่ต้องอาบน้ำนั่งสระผมนะคะ รู้สึกว่าบุกเกินไปละวันเนี้ย แถมไม่หนำซ้ำต้องได้กินยาแก้ปวดเมื่อยนะ เพราะอะไรรู้ไหม อากาศ บอกเลยว่าสุดยอดเลยอ่ะ เขาเรียกว่าถ้าสามล็อกนะทุกคน ล็อกแรกร้อนร้อนที่สุด <laughs> ล็อกกลางคือพอดี อากาศกำลังพอดี ล็อกสุดท้ายเหมือนกับอยู่ในห้องอัดอะไรสักอย่าง ก็คือสามล็อกเนี่ย temperature ไม่เหมือนกันสักที่เลย เราเนี่ยก็อยู่ลำบากสิคะ เออ ทีนี้ก็ล็อกดาวน์เลยหัวเริ่มรู้สึกปวด ตุ๊บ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 ยังไงไม่รู้ มา มาเตือนสติกันหน่อยทุกคน ได้ยินเคยได้ยินแต่แบบว่า เอ้า บอกกันนะ เนี่ย คือสาวๆจะบอกกันไม่รู้เพราะอะไรทำไมถึงบอกกันอย่างนั้น เออ รีบรีบ รีบรีบจับเธอฝรั่งน่ะ ให้ได้ลูกกับมันก่อน แล้วทีนี้มันก็จะได้แต่งงานกับเรา ใช่ไหมนั่นคือต้นฉบับแรกที่สาวสว่างได้ยิน แต่ทีเนี้ย ฉบับที่สองล่าสุดเลย อันเนี้ยล่าสุดคือ เอาเบอร์ไหนมามั่นก่อนทุกคน เบอร์ไหนมามั่นก่อน เพราะว่าสาวสว่างเนี่ยมาอยู่ที่นี่นานแล้ว ยิ่งเจอฝรั่งหลายรูปแบบนะ ยิ่งแบบประเภทที่ดี ดีหมายถึงว่า เอาใจใส่ ทุกๆคนเท่าๆกัน แต่เรื่องตังไม่เกี่ยวกันนะ ตังฉันคือตังฉัน ตังเธอคือ แล้วแต่เธอจะหาเอา หาได้ก็คือเอามาแบ่งกันใช้ด้วยทำนองนั้น จริง นี่คือข้อมูลที่แท้จริงนะคะ แต่ทีเนี้ยมีการมั่นหน้ามั่นโหนกออกมาเนี่ยก็คือว่า ยังมาส่งต่อกัน สาวๆจ๋า ถ้าได้แต่งงานแล้วนะรีบเอาลูกเลยนะ แล้วก็รีบเอาลูกก่อนที่เราจะหย่ากันกับเขาเพราะอะไรสมบัตินะ แต่งกันแล้วนะจะได้สมบัติ มีรีบรีบมีลูกกับเขายิ่งได้สมบัติง่ายขึ้น เริ่มแล้วนะคะ ทุกคน สาวสว่างนี่อยากจะบอกจริงๆว่าอย่าคิดไปไกลจนถึงแบบ โลกดาวอังคารไปก่อนอย่างนั้นอ่ะ เพราะมันไม่ใช่ อันจริงๆมันไม่มีแล้วแหละ อย่างนั้นน่ะ ทุกคนมันอยู่ในความฝันมันอยู่ในจินตนาการ มันอยู่ในโลกของนิยายนะคะ เอาส่วนไหนมาคิดก่อนว่าเขาจะมาแบ่งสมบัติ แม้กระทั่งลูกที่เขามีด้วยกันมาน่ะ อ่ะพ่อแม่มีมรดกตกทอดมีบ้านหลังหนึ่งขายไปแล้วลูกจะได้ไหมไม่เกี่ยวกันค่ะ เขามีสิทธิแค่ดูแลบุตรให้จนถึงบรรลุนิติภาวะหลังจากสิบแปดปีแล้วแต่เจ้าจะไปเฮ็ดอย่างของเจ้านะคะ นี่คือเขาสอนลูกเป็นอย่างนี้ อ่า แล้วทีเนี้ย ยิ่งบอกว่าเอาลูกกับเขาแล้วคุณจะได้มรดก ไม่ได้ค่ะ อย่าเพิ่งคิด ขนาดล่าสุด นี่คือเอาเรื่องเรื่องใกล้ตัวที่สุดนะ นี่คือของป้าแล้วก็ลุง ลุงกับป้านะคะ คือเขาอ่าหนึ่งหนึ่งคนคือเสียชีวิตไปใช่ไหมแล้วลุงเป็นคนที่ได้รับสิทธิพิเศษก็คือได้รับมรดกจากคำว่าสามีภรรยานะคะทุกคน ผู้ผู้หญิงเสียใช่ไหมทางป้านี่เสีย แต่ลุงเนี่ยอยู่รอด เขามีลูกทั้งหมดสามคน ลูกที่จริงน่ะมีสิทธิ์มีกรรมสิทธิ์ในบ้านนะคะ เพราะอะไร เพราะว่ารู้สึกว่านะได้ยินแฟนพูดหมายถึงบ้านน่ะ บ้านเป็นของสามีภรรยา แต่ถ้ามันคือเขาจะให้หรือไม่ให้น่ะมันก็คือในจุดของเขานะเนาะ แต่ถามว่าลูกมีส่วนได้ส่วนเสียได้ไหม มี แต่เขาไม่ให้ก็ได้ เอองง แม่ก็ตายไปแล้วไม่ไม่เกี่ยวกันแล้ว เพราะว่าพ่อคือเป็นคนที่ถือสำเนาใบตายแล้วก็พูดตรงๆว่าเป็นคนใกล้ตัวที่สุดสำหรับการได้รับมรดก นี่คือข้อเท็จจริง อืม ถามว่าแปลกไหม ไม่แปลกนะ สาวสว่างว่าไม่แปลก ไม่อยากจะให้ทุกคนเพ้อเจ้อในส่วนที่ว่าอะไรที่เกี่ยวกับเงินเงินทองทองหรือมรดกตกทอดหรือข้อที่คุณจะได้จากเขาเยอะๆเนี่ยอย่าเพิ่งไปคิด อย่างแรกนะ เนี่ยมือเท้าเราเนี่ยทำให้ได้ก่อนทุกคนทำให้ได้ก่อน เพราะว่าการที่จะมาเอาเงินเขาเนี่ยมันมันส่วนน้อยอ่ะทุกคนมันน้อยเปอร์เซ็นต์น่ะ ที่คนคนคนหนึ่งน่ะ ที่เขาจะมาสามารถดูแลเลี้ยงเราเรียบร้อยแล้วทีเนี้ย ก็จุนเจือทั้งครอบครัวเรา แล้วทีเนี้ยก็ยังมาให้มรดกตกทอดเราน่ะ มันน้อยคนมากๆเลยนะคะ ไม่อยากจะให้ใครสักคนนี้คิดเพ้อเจ้อไปไกล อย่ามั่นขนาดนั้น อย่ามั่นเบอร์นั้น เพราะสาวสว่างเห็นเนี่ยคือล้มละเลระนาดไม่เป็นท่าหลายคนแล้ว ไอ้ที่มีลูกๆกันมาเนี่ยไม่ใช่อย่างอื่นหนึ่ง enjoy ตัวเอง enjoy ตัวเองเผลอเลอตัวเอง มันไม่ใช่ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งผิดนะณโมเมนต์ที่คุณไปอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ กินปลาย่างกันอยู่น่ะ เออ จะบอกงี้เลย ตอนที่ได้กินมันก็หอมกรุ่นกันอยู่หรอก พอมีลูกมานี่ทุกคน เออ กระเสือกกระสน อยากได้ไอ้นั่น อยากได้ไอ้นี่ แล้วทีนี้จู่ๆก็จะมาบอกว่าผู้ชายจะให้เราได้ตรงนั้นตรงนี้ ไม่มีทางค่ะ น้ำเชื้อที่ได้ไปน่ะ ถ้าพ่อมันบอกว่าไม่ ก็แม่ก็เป็นคนต้องยอมรับอยู่คนเดียวนะคะอันจริงๆ นั่นคือฝรั่งเป็นอย่างนั้นไข่ไปทั่วมีหมด มีทุกอย่าง จะไปว่าอะไรแค่ภาษาฝรั่งล่ะคะ ขนาดบ้านเดียวกันคนประเทศเดียวกัน แม่เลี้ยงเดี่ยวเยอะแยะต้องเลี้ยงดูลูกคนเดียวนะ ก็มี พ่อก็ไปมีใหม่ มีใหม่ไปเรื่อยๆก็ ก็มีอ่ะ ก็เป็นอย่างนั้นอ่ะ เออ หยุดคิดในมุมนี้ไปเลยนะคะ ว่าเราจะได้มรดกตกทอด เพราะว่ามีลูกกับเขา บางทีน่ะ มันเป็นแค่จินตนาการของคุณ ถ้าเขามีลูกคนเดียวและเขารักลูกเขามากนะโอเคเข้าใจ แต่ถ้ามีลูกเป็นความบังเอิญเกิดขึ้นนะ ไม่ได้เกี่ยวกันเลยค่ะ แล้วแต่เขาจะให้ไม่ให้ก็ นั่นมันคือส่วนของเขาอืมอย่าไปคิดว่าจะจับเขาเพื่อให้คำว่ามีลูกกับเขาแล้วคุณจะได้ได้มรดกจากเขา ไม่มีทาง <laughs> บอกไว้ก่อนเตือนสติกันไว้นะคะ สาวๆ อย่ามั่นหน้ามั่นโหนกกันนะ นี่คือล่าสุดเลยคือได้ยิน เอ๊ะ ไปเอามาจากไหนเนี่ย อยากจะให้ทุกคนทำความเข้าใจเยอะๆ อืม เลิกงานแล้วเนี่ย ทีแรกก็ว่าอยากจะพูดตั้งแต่เอ่อออกมาแต่ว่าไม่ไหวนะคะ ทุกคนต้องมานั่ง ต้องมานั่งแบบปรับ ปรับอารมณ์ก่อน แล้วก็ความร้อนข้างในมันก็เยอะแยะอยู่แล้วนะคะ อะไรทำไมมันบินร่อน ต่ำจังเนี่ย เครื่องบิน เครื่องบินทุกคน นี่เขาบินร่อนต่ำมากเลย เมื่อกี้ได้เห็นแวบๆนะคะ ยังไงก็ตามถ้าเรายังมีสองมือสองเท้านะ อยากจะบอกว่าสาวไทยทุกคนเนี่ยเก่งกันทุกคนนะคะ แต่ว่าอย่าเก่งในลักษณะที่ว่า ไม่ไหวอะงานอะ ขอจับนะ ขอเป็นที่เกาะนะ อย่าคิดว่า ผู้ชายทุกคนจะเหมือนกันหมด ผู้ชายทั่วโลกเนี่ยมันมันมีทั้งดีและก็ไม่ดี มีทั้ง perfect และก็ โอ้ย far away from perfect ทุกคน <laughs> มันเป็นอย่างนั้นเนาะ ยังไงก็ตามนะคะ ฝากไว้ให้คิด คิดเยอะๆ ก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรลงไป การมีลูกหนึ่งคน มันไม่ใช่ว่าเราได้ความเอาใจใส่จากเขานะ มันเป็นจุดเริ่มต้นของคำว่า เราต้องทำเยอะมากกว่าเดิม จากที่เราทำแค่เพื่อตัวเอง ทีเนี้ยมันไม่ใช่แค่คำว่าเยอะกว่าเดิม มันเป็นหน้าที่ของคำว่าแม่นะ เป็นการที่เราจะสร้างครอบครัวหนึ่งครอบครัวขึ้นมา แล้วลูกของเราถ้าไม่สมบูรณ์แบบทุกคน พ่อไปทางแม่ไปทาง โดนล้ออีก โดนบูลลี่อีกที่โรงเรียนอีก โอ้หนัก ปัจจุบันนี้โรคภัยไข้เจ็บมันเยอะนะคะ โดยเฉพาะเด็กนักเรียนในเด็กนักเรียน คิดให้เยอะก่อนที่จะลงมือทำเพราะคำว่าพ่อและแม่มันต้องเตรียมพร้อมทั้งสองฝ่าย ไม่ใช่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแค่อย่างเดียว ถ้าเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ฝ่ายใดฝ่ายนั้นต้องเก่ง เก่งทุกเรื่อง นะคะ เก่งแม้กระทั่งการการที่เราจะ support ลูกนะคะ เก่งแม้กระทั่งคือผู้หญิงคนนั้นอ่ะ คือมีความคมในในฝักอ่ะ ต้องพูดอย่างนี้อ่ะ อืม อย่าคิดแค่ว่าเราจะเอาลูกมาเพื่อเป็นตัวประกัน หรือเอามาเพื่อเสริมใยสังเคราะห์ให้ตัวเองได้มีคำว่ามั่งมี มันไม่มีหรอกทุกคนนะ ฝากไว้ให้คิด เดี๋ยวรีบกลับแล้ว ทุกคนกลับไปหมดแล้วเหลือตั้งแต่พลุกะต่อไปทุกคน โอ้ยเริ่มแล้วนะคะ อากาศเริ่มร้อน อืม มาเตือนกันไว้ก่อนนะคะทุกคน ยังไงก็ตามนะคะ คิดให้เยอะๆก่อนที่จะลงมือทำอะไรก็ตามเนี่ย อืม เพราะว่า เวลางานเข้าน่ะ มันก็ดีหรอกนะทุกคนถ้ามีมีแฟนมีอะไรนะมันก็ดีหรอก แต่พอเราต้องมารับผิดชอบอะไรทางนี้เยอะๆนะ อย่าว่าแค่ทางนี้ทางเมืองไทยก็เหมือนกัน ทุกคนมันไม่ใช่ลมหายใจแค่ลมหายใจเดียวอ่ะ ที่เราต้องมารับผิดชอบ มันมากกว่าหนึ่งมันมากกว่าสองมันมากกว่าสาม คิดให้ดีนะคะ ไปละทุกคนขอตัวละ ไม่ไหวละ เพราะว่า อยู่ที่ทำงานนานไม่ได้แล้วนะคะ คุณชายจะรอแล้ว นัดคุณชายไว้ว่าจะไปซื้อมัน แล้วเขาคงจะนั่งรอนานแล้วแหละ <laughs> ทีแรกว่าจะกลับตั้งแต่สักพักใหญ่ๆแล้ว แต่ว่ามันไปไม่ได้ทุกคนคะ มันร้อนร้อนมากๆ แล้วกลัวตัวเองช็อกกลางคัน ไว้เจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณมากๆที่อุตส่าห์นั่งฟังแล้วก็ เข้ามาติดตามรับชมรับฟังกันตลอด แล้วก็เป็นกำลังใจให้สาวสว่างเสมอมาสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวแล้วล่ะค่ะ บ๊ายบาย